ความเดิมตอนที่แล้วฮูนิวเป็นคนหาหินดำได้ก่อนใครและรีบมอบให้หลิงฮัน หลิงฮันวางแผนมอบหินดำก้อนเล็กเท่าเม็ดถั่วให้กับปีศาจอสุราทำให้ปีศาจเฒ่าหมดฤทธิ์ไปในที่สุด แต่ผลสุดท้ายก็ยังคงเหลือหลงเซียนเซียนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่เขาไม่สามารถสู้กับหลิงฮันได้จึงหนีเข้าไปในโลงทองสำริดระหว่างนั้นหลิงฮันมีความคิดที่จะบ่มเพาะพลัง โดยใช้ติงหยวนชินเป็นหินลับดาบ จึงทำสัญลักษณ์ให้อีกฝ่ายหาตนเจอ และแน่นอนหลิงฮันสามารถบ่มเพาะพลังได้ แต่แลกมาด้วยความใกล้ตายอยู่หลายคาเลยทีเดียว เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สามารถสนับสนุนช่องหรือเลี้ยงกาแฟแอดมินได้ในช่องทางการสมัครสมาชิก หรือเปย์ Super Thanks ได้นะคะ ขอบคุณครับ
มันไม่ใช่เรื่องเร็วเกินไปที่จะขบคิดถึงประเด็นนี้ ไม่นานเขาก็ทะลวงเข้าสู่ระดับแท่นวิญญาณ และเมื่อสร้างแท่นวิญญาณสำเร็จก็จะสามารถก้าวสู่ระดับเบ่งบานบุปผา ในห้วงนั้นเอง เขาจะสามารถสลัดความเป็นปุถุชนทิ้งไปโดยสิ้นเชิง และนั่นคือก้าวย่างแรกที่แท้จริงของผู้ฝึกตนบนเส้นทางแสวงหาเต๋า ดังนั้นจำต้องยืนยันเสียก่อนว่าเขาจะเลือกเส้นทางใด ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ขอบเขตเบ่งบานบุปผา ในชาติก่อนเขาได้เลือกเส้นทางแห่งเพลิง ตามคุณสมบัติของฐานวิญญาณของตน เขาแสวงหาพลังอานุภาพแห่งไฟ และเดินไปบนเส้นทางนี้จนถึงต้นกำเนิด เส้นทางเช่นนี้ซึ่งยึดตามธาตุทั้งห้าหรืออาศัยสายฟ้าอันเป็นธาตุพื้นฐาน มักเป็นทางที่ผู้ฝึกตนส่วนใหญ่เลือกเดินทว่าหนทางที่ผู้คนมากที่สุดเลือกกลับไม่ใช่เส้นทางที่แข็งแกร่งที่สุดเสมอไป หาไม่แล้วเหตุใดจึงมีจักรพรรดิกระบี่จักรพรรดิดาบตะวันลอนและเทพธิดาหงสวรรค์เหล่าผู้ยิ่งใหญ่อื่นๆที่เลือกเดินบนเส้นทาง ซึ่งแตกต่างโดยสิ้นเชิง ในชาตินี้หลิงฮันตั้งปณิธานว่าจะต้องก้าวเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดโดยแท้จริง เป็นธรรมดาที่เขาไม่อาจเดินซ้ำบนเส้นทางเดิมที่เคยเลือกมาแล้ว แม้เส้นทางนั้นจะเคยเปิดทางให้เขาเดินไปได้อย่างราบรื่น จนถึงจุดสูงสุดก็ตาม เขาก็ยังคงต้องการเปลี่ยนไปสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่จะทำให้เขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมข้าปรารถนาจะปะมือกับศัตรูทุกผู้คน ไม่ว่าผู้ใดจะขวางทางข้าก็จะบดขยี้ให้พ่ายแพ้ ข้ามิปรารถนาจะเป็นผู้ปกครองสูงสุดที่ยืนเหนือผู้อื่น ให้ผู้คนกราบไหว้บูชา สิ่งนั้นหาใช่สิ่งที่ข้าต้องการไม่สิ่งที่ข้าใฝ่หามีเพียงหนึ่งเดียว คือการเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แข็งแกร่งถึงที่สุดจนสามารถพิชิตศัตรูได้ทุกรูปแบบ เส้นทางแห่งผู้แข็งแกร่งสูงสุด หลิงฮันลูบคางคุ้นคิด แต่ปัญหาก็คือเส้นทางเช่นนั้นมีอยู่จริงหรือ ข้าจะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง หากมีความเชื่อเช่นนี้ย่อมมีเส้นทางเช่นนั้นอยู่จริง กระบี่ของข้าจะผ่าทุกสิ่ง ต่อให้เป็นศาสตราวิญญาณ ศาสตราทวยเทพ ข้าก็จะผ่าได้ ต่อให้เป็นความว่างเปล่าหรือแม้แต่เทพเจ้า ข้าก็จะผ่าเป็นเสี่ยงๆได้เช่นกัน เจตจำนงของหลิงฮันแน่วแน่แล้ว เขาได้ยืนยันชัดเจน เส้นทางที่เขาต้องการคือเส้นทางแห่งผู้แข็งแกร่งสูงสุด และกระบี่ของเขาคือเส้นทางแห่งผู้แข็งแกร่งสูงสุดนั่นเอง ณ เวลานี้เขายังจำต้องพึ่งพาศาสตราวิญญาณ แต่เมื่อใดที่เขาสร้างกระบี่ที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นในใจได้ เมื่อนั้นเขาจะสามารถก่อร่างกระบี่ที่แท้จริง กระบี่ที่เพียงสะบัดปลายนิ้วก็ผ่าทุกสิ่งได้โดยแท้ เมื่อยืนยันหนทางที่ต้องการเดิน เจตจำนงของหลิงฮันยิ่งมั่นคงไม่หวั่นไหวราวกับว่าเขาได้รับชีวิตใหม่ แสงศักดิ์สิทธิ์เป็นสายๆแวบวาบรอบกาย ภาพนั้นช่างน่าตกตะลึงนัก อย่างไรก็ตามไม่นานเขาก็จะเก็บเล้นเจตจำนงแห่งยุทธลงทำให้กลับดูเป็นเพียงบุรุษธรรมดาเช่นเดิม เขากำลังก้าวเข้าใกล้สู่ตัวตนที่แท้จริงมากขึ้นทุกทีราวกับกระบี่ล้ำค่าที่ไร้ผู้เปรียบซึ่งยังถูกซ่อนอยู่ในฝัก และเมื่อใดที่ชักออกมาย่อมปลดปล่อยรัศมีเรืองรองนับแสนลี้สามารถผ่าได้ทุกสิ่งข้ารู้สึกราวกับแตะต้องประตูแห่งกระบี่อี้เฟิงเฉิงเก้าสายได้แล้วหลิงฮันเผยรอยยิ้ม เขาเพิ่งจะตัดสินหนทางอนาคตไปหมาดๆแต่กลับทำให้ดวงจิตแจ่มใส และยังผลักดันให้เขาก้าวหน้าอย่างมหาศาลบนเส้นทางแห่งกระบี่ ตอนนี้คงถึงเวลาที่สหายซ้อมรบติงจะต้องปรากฏตัว เพื่อกดดันและกระตุ้นให้ข้าขัดเกลาปานกระบี่สายที่9ได้แล้วกระมัง หลิงฮันก้าวออกจากหอคอยดำแล้วทิ้งข้อความยั่วยุไว้เบื้องหลังเช่นเคย ครั้งนี้กลับรวดเร็วกว่าคราวก่อน เพียงครึ่งวันติ้งหยวนชินก็ตามมาทันเจ้าโอหังเกินไปแล้ว ติ้งหยวนชินกัดฟันกอดกล่าวออกมาคราวก่อนเขาเกือบสังหารเจ้าหนุ่มนี่ได้อยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่ถึง2 วันกับเห็นอีกฝ่ายมีชีวิตชีวาออกมาท้าทายอีกครั้ง นี่มันช่างไร้ความหวาดกลัวต่อความตายโดยสิ้นเชิง เจ้าคือคนดี หลิงฮันยิ้มพลางเอ่ย นิวก็คิดว่าเจ้าเป็นคนดีเหมือนกัน ฮูนิวพยักหน้าเงึกงัก ติ้งหยวนชินแทบคุ้มข้างด้วยโทสะ สองคนนี้เห็นเขาเป็นเพียงหุ่นซ้อมรบโดยแท้หรืออย่างไร ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ฮูนิว เขาไม่อาจสังหารหลิงฮันได้แม้ปะทะกันมาหลายครั้ง แต่เด็กน้อยตัวเล็กนี่ก็คงไม่ยากที่จะฆ่าใช่หรือไม่ เพราะหลิงฮันได้สังหารน้องชายของเขาไปแล้ว จากนั้นเขาจะสังหารคนในครอบครัวของหลิงฮันบ้าง ให้หลิงฮันได้ลิ้มรสความเจ็บปวดสาหัสในหัวใจเช่นเดียวกันตายเสียเถิด เขาพุ่งไปข้างหน้ามุ่งหมายจู่โจมฮูนิว คู่ต่อสู้ของเจ้านะคือหลิงฮันไม่ใช่นิวหรอก ฮูนิวใช้วิชาเคลื่อนไหวพริบตา ร่างของนางพลันหายวับไปดังดาวตก ความเร็วของนางรวดเร็วจนติงหยวนชินทำได้เพียงตะลึงงานยืนมองตาม ช่างเป็นปีศาจน้อยโดยแท้ ติงหยวนชินตกตะลึงยิ่งนัก หลิงฮันนั้นก็ถือว่าอัศจรรย์เกินสามัญแล้วทว่ายังอยู่ในระดับที่พอจะรับได้ แต่เด็กหญิงตัวกระจ้อยนี่กลับรวดเร็วจนเขาเองยังตามร่องรอยไม่ทันเช่นนี้หรือ เกินไปแล้ว ติงเออโก เจ้าไม่มีทางจับนิวได้หรอกฮูนิวตะโกนด้วยท่าทางภาคภูมิใจ พลางหันไปขีดสลักลำต้นไม้เล่นอีกครั้ง ติ้งหยวนชินแทบคลุ้มคลั่งด้วยความเดือดดาล เขากำลังสงสัยอยู่ว่า ใครกันที่กล้าสลักชื่อของเขาออกมาอย่างอัปลักษณ์ถึงเพียงนี้ ที่แท้ก็คือเจ้าหนูน้อยจอมซนผู้นี้เอง เขาหันไปจ้องเขม็งยังหลิงฮัน ดวงตาพุ่งพล่านด้วยเปลวไฟแห่งโทสะ หลิงฮันเพียงกางมือออกพลางเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจ ข้ารู้ว่าตัวหนังสือมันดูอัปลักษณ์ไปหน่อย แต่เจ้าก็แก่ปูนนี้แล้ว ถึงจะอัปลักษณ์ก็ไม่เป็นไรหรอก อย่างไรเสียเจ้าก็ไม่ได้เอาไปใช้ล่อลวงสตรีเสียหน่อยนี่ สาละเลวติงหยวนชินคำรามด้วยโทสะเกี้ยวกาดลวดลายที่สลับซับซ้อนพันปรากฏขึ้นทั่วร่างแปรเปลี่ยนเป็นเปลวเพลิงที่ไม่รู้จบพุ่งโหมเข้าล้อมหลิงฮันไว้หลิงฮันหัวเราะลั่นก่อนจะชักกระบี่ขึ้นจู่โจมทันใดนั้นปานกระบี่แปดสายก็ฟาดฟันโลดแล่นอย่างอิสระแต่ด้วยพลังการรบของผู้ฝึกตนระดับแท่นวิญญาณ15ดาวจะน่าสะพรึงกลัวถึงเพียงไหนเพียงชั่วพริบตาหลิงฮันก็บาดเจ็บเลือดกระอักออกมากระดูกหักไปหลายท่อนเพราะแรงปะทะมหาศาลร่างกายยังมีรอยไหม้ไปทั่วสภาพหน้าหวาดหวั่นยิ่งนักอย่างไรก็ตามดวงตาของเขายังคงสว่างเจิดจ้าไม่เสื่อมคลายเส้นทางแห่งผู้แข็งแกร่งมิได้หมายความว่าจะไม่พ่ายแพ้หากแต่ต้องให้ล้มลงสักกี่ครั้งเขาก็จะลุกขึ้นอีกครั้งเอาชนะศัตรูอันเกรียงไกรและก้าวเดินไปบนเส้นทางสู่จุดสูงสุดภายใต้แรงศรัทธาเช่นนี้ปานกระบี่สายที่9ราวกับพร้อมจะถูกเรียกออกมาได้ทุกเมื่อติงหยวนชินนั้นถึงอย่างไรก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งเขารับรู้ได้อย่างฉับไวถึงความเปลี่ยนแปลงของหลิงฮันจึงอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อยเขารู้สึกว่าหลิงฮันในตอนนี้ดังนอนผีเสื้อที่กลายเป็นดักแด้และเมื่อถึงห้วงเวลาแห่งการฉีกกักออกมาก็จะแปรเปลี่ยนเป็นผีเสื้ออันงดงามเรืองรองเผยความโอ้อาหรูหราออกมาให้โลกได้เห็นความรู้สึกเช่นนี้ทำให้เขาไม่พอใจยิ่งนักหรือว่าแท้จริงแล้วเขามีค่าเพียงแค่หินลับมีดที่ช่วยขัดเกลาอีกฝ่ายแต่ไม่อาจสังหารหลิงฮันได้เลยงั้นหรือหลิงฮันถูกบีบให้ตกอยู่ในภาวะคับขันพลังการรบของระดับแท่นวิญญาณ15ดาวได้ก้าวล้ำขีดจำกัดของเขาไปไกลนักผลลัพธ์ของการปะทะโดยตรงก็คือเขาต้องเผชิญเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตายอยู่ตลอดเวลาหากไม่ใช่เพราะเขายังมีเกาะศึกอัศนีคอยปกป้องกายเนื้ออันแกร่งกล้าดังผาหินและพลังฟื้นฟูจากคัมภีร์สวรรค์อมตะที่ไม่อาจทำลายได้เขาก็ไม่รู้เลยว่าตนควรตายไปแล้วกี่ครั้งต่อกี่ครั้งทว่าหลังจากผ่านการเอาชีวิตรอดจากการปะทะเป็นตายไม่รู้กี่ครั้งความเข้าใจนั้นก็พลันตกผลึกกลายเป็นปัญหาแห่งการหยั่งรู้ที่แน่วแน่ ปานกระบี่สายที่9อุบัติขึ้นในบัดดลแสงกระบี่เจิดจ้าสถานฟ้าสาระเลวสาระเลวสาระเลวเอ้ยติงหยวนชินสบถลั่นด้วยความโกรธเกรี้ยวหลิงฮันกลับสามารถก่อเกิดปานกระบี่ได้ถึง2สายเต็มๆจากการต่อสู้กับเขา2สายเชียวนะต้องรู้ไว้ว่าแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังมีเพียง7สายปานกระบี่เท่านั้นแต่หลิงฮันที่เดิมทีมีเพียง7สายกลับเพิ่มขึ้นอีก2สายนี่คือความหยั่งรู้ที่แท้จริงที่อัจฉริยะจะได้รับเมื่อถูกบีบอยู่ระหว่างเส้นแบ่งของความเป็นความตายหลิงฮันยกนิ้วโป้งให้ทั้งที่ร่างกายอ่อนแอแต่ดวงตายังเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้จากนี้ข้าขอประกาศให้เจ้าคือคู่ซ้อมเหรียญทองของข้าดีมากตบมือให้หูนิวตบมือน้อยๆของนางด้วยท่าทีล่าเริงจากที่ยืนอยู่ด้านข้างติ้งหยวนชินเงยหน้าคำรามสู่ฟากฟ้าด้วยความเดือดดาลสิ่งนี้ทำให้เขาขื่นขมจนแทบคลั่งแต่เดิมเขามาเพื่อตามล่าหลิงฮันฆ่าเขาแล้วแย่งชิงสมบัติจากมืออีกฝ่ายไม่ใช่มาเป็นคู่ซ้อมรบให้เช่นนี้เมื่อคำรามจนพอใจเขาก็ค่อยๆสงบลงแล้วหยิบยันวิญญาณออกมาแผ่นหนึ่งครั้งนี้เขาจะต้องสังหารหลิงฮันให้จงได้ไม่ว่าต้องแลกด้วยสิ่งใดแย่แล้วสินิวนิวเราต้องรีบหนีแล้ว หลิงฮันเพียงแค่ปลายตามองก็จำได้ทันทีว่านั่นคือยันวิญญาณกระทิงเถื่อนซึ่งสามารถเสริมพลังให้ผู้ฝึกตนได้อย่างมหาศาลเดิมทีเขาก็ตกอยู่ในสภาวะคับขันอยู่แล้วหากต้องเผชิญหน้ากับติงหยวนชิงที่ใช้ยันกระทิงเถื่อนอีกต่อให้เป็นเพียงแรงลมจากฝ่ามือก็คงพอจะทำให้กระดูกเขาแหลกสลายเป็นผุยผงได้เขามาที่นี่เพื่อหาคู่ซ้อมไม่ใช่มาสังเวยชีวิตหลิงฮันรีบหมุนกายออกวิ่งทันทีหูนิวเร็วยิ่งกว่าเพียงไม่กี่ก้าวก็ตามทันก่อนจะกระโดดขึ้นเกาะหลังหลิงฮันพลางร้องตะโกนอย่างร่าเริงเจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยวิ่งเร็วๆสิพวกเจ้าติงหยวนชินกัดฟันกรอดสองคนนี้กล้าล้อเล่นต่อหน้าเขาอย่างไม่เกรงกลัวเขาตบยันวิญญาณกระทิงเถื่อนลงบนร่างตนเองทันทีแม้ยันวิญญาณกระทิงเถื่อนนี้จะเน้นเพิ่มพลังไม่ใช่ความเร็วแต่เมื่อพลังเพิ่มขึ้นความเร็วก็ย่อมสูงขึ้นตามไปเล็กน้อยเช่นกันเขาถูกบีบจนไร้ทางถอยแล้วต่อให้ต้องสิ้นเปลืองเพียงใดเขาก็จะฆ่าหลิงฮันให้จงได้แท้จริงแล้วด้วยพลังที่เพิ่มขึ้นจากยันวิญญาณกระทิงเถื่อนถึงแม้ไม่ได้เพิ่มความเร็วอย่างพุ่งพล่านแต่ก็ทำให้ความเร็วของติงหยวนชินสูงขึ้นเล็กน้อยเพียงไม่กี่ก้าวก็เกือบจะตามทันหลิงฮันได้แล้วเจ้าคิดว่ามีแต่เจ้าคนเดียวที่มียันวิญญาณงั้นหรือหลิงฮันหัวเราะก้องพางควักยันเมคาวายุแผ่นสุดท้ายออกมาแล้วตบลงบนร่างกายตนเองทันใดนั้นความเร็วของเขาก็พุ่งทะยานขึ้นยันเมคาวายุนี้มีความจำกัดสูงสุดสำหรับผู้ใช้หากเป็นผู้ฝึกตนระดับแท่นวิญญาณก็จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นเพียงราว 20% เท่านั้นทว่าหลิงฮันยังอยู่เพียงชั้นที่ 8 ของมหาสมุทรจิตวิญญาณผลลัพธ์ที่ได้รับจึงรุนแรงมากกว่าความเร็วของเขาพุ่งขึ้นจนทวีคูณจากเดิมทันตาเห็นในชั่วพริบตาเขาก็ทิ้งระยะห่างจากติงหยวนชินออกไปอีกครั้งติงหยวนชินกัดฟันแน่นด้วยความเจ็บใจทุกครั้งที่เขาควักไพ่ตายออกมาหลิงฮันก็ยังมีไพ่ตายของตนเองออกมาโต้ตอบได้เสมอเช่นนี้แล้วเขาจะสามารถฆ่าอัจฉริยะหนุ่มผู้ไม่น่าเชื่อคนนี้ได้จริงหรือติงหยวนชินหยุดการไล่ล่าลงหันกลับมาขบคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจละทิ้งการตามล่าหลิงฮันไม่เพียงเท่านั้นเขายังตัดสินใจจะออกจากดินแดนทิศเหนือมุ่งหน้าเข้าสู่ดินแดนภาคกลางหากยังดื้อดึงอยู่ที่นี่เกรงว่าคงต้องใช้เวลาอีกกว่า10 ปีจึงจะสามารถทะลวงถึงขอบเขตเบ่งบานบุปผาได้ผู้ใดที่สามารถก้าวสู่ทำเนียบจารึกอัจฉริยะได้ย่อมไม่ขาดซึ่งเจตจำนงอันเด็ดเดี่ยวเขาไม่ลังเลอีกต่อไปรีบออกจากป่าปีศาจมืดโดยทันทีและตรงไปยังดินแดนภาคกลางโดยไม่แม้จะกลับไปยังตระกูลของตนเองก่อนหลิงฮันย่อมไม่อาจล่วงรู้การตัดสินใจของติงหยวนชิงหลังจากรักษาบาดแผลจนหายเขาก็เริ่มออกตระเวนทิ้งข้อความยั่วยุติงหยวนชินอีกครั้งทว่าผ่านไป5 วันแล้วก็ยังไม่เห็นร่างของติงหยวนชินปรากฏเขาจึงเดาได้ว่าอีกฝ่ายคงเลิกล้มความตั้งใจที่จะตามล่าเขาไปแล้วช่างเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดยิ่งนักหลิงฮันพยักหน้าติงหยวนชินได้เห็นสมบัติในมือเขาแท้ๆแต่ยังตัดสินใจล่าถอยไปอย่างเด็ดขาดเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นบุรุษที่มีคุณสมบัติจริงๆอย่างไรก็ตามเมื่อไร้คู่ซ้อมเขาก็ทำได้เพียงทุ่มเทฝึกตนด้วยตนเองเท่านั้นโชคยังดีที่ตอนนี้เขาได้บรรลุถึงช่วงกลางของชั้นที่ 8 มหาสมุทรจิตวิญญาณแล้วความเร็วในการบ่มเพาะนี้ถือว่าไม่ช้าเลยหลิงฮันยังคงออกค้นหาสมุนไพรวิญญาณนานาชนิดควบคู่กับการบ่มเพาะไปด้วย เวลาล่วงเลยไป1 เดือน เขาก็ประสบความสำเร็จในการได้สมุนไพรวิญญาณเพิ่มมาอีก2ชนิดที่หอคอยดำยังไม่เคยมีมาก่อน อีกทั้งระดับบ่มเพาะของเขาก็ทะลวงถึงชั้นที่9ของมหาสมุทรจิตวิญญาณได้สำเร็จ หากเจ้ากันศิลาสวรรค์นำโชคณตอนนี้ แล้วอาศัยการชโลมพลังจากหอคอยดำก็จะสามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดหอคอยน้อยเอ่ยบอกใบหลิงฮันพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วย ก่อนจะหยิบศิลาสวรรค์นำโชคขึ้นมาหนึ่งก้อน แท้จริงแล้วหินนี้เป็นเพียงลูกแก้วหินภายในกวง เมื่อเขาบดมันแตกออก มันมีของเหลวชนิดหนึ่งไหลซึมออกมากลิ่นหอมสดชื่นแผ่กระจายสู่จมูกของเขา ขณะเดียวกันฮูนิวก็หยิบศิลาสวรรค์นำโชคขึ้นมาหนึ่งก้อนเช่นกัน นั่งขัดสมาธิลงอย่างง่ายดายแต่ต่างจากหลิงฮันนางกลับตรงไปตรงมาคว้างับหินทั้งก้อนเข้าปากเคี้ยวกรอบๆทันทีกรุบกรุบกรุบเพียงพริบตาหินแตกละเอียดในปากของนางทว่ากลับไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆปรากฏออกมาเลย ทั้งอาการเสมือนดังอวัยวะภายในเดือดพล่าน หรือคลื่นซัดในมหาสมุทรแห่งจิตที่เล่ากันไว้ก็ไม่มีวี่แววปรากฏ คล้ายกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหลิงฮันย่อมรู้ดีว่าผลของศิลาสวรรค์นำโชคจะปรากฏก็ต่อเมื่อก้าวเข้าสู่ขอบเขตใหม่เท่านั้น มันจะช่วยให้พลังลบของผู้ฝึกตนทะยานขึ้นอีก 4-5 ดาวในทันที ส่วนจะเพิ่มขึ้นเท่าใดนั้นขึ้นอยู่กับความมั่นคงของพื้นฐานการบ่มเพาะของแต่ละคน ในชาติที่แล้วเขาเองก็มิได้กินของสิ่งนี้ แต่กลับเก็บรักษาไว้ให้ศิษย์เล็กที่สุดของเขาเจียงเย่เฟิง เจ้าหนูนั่นในตอนแรกมีพลังลบเพียง7ดาวในชั้นแรกของแท่นวิญญาณ แต่เมื่อทะลวงถึงเบ่งบานบุปผาเขากลับยังคงรักษาพลังลบไว้ได้ถึง6ดาว ยิ่งระดับบ่มเพาะสูงเท่าใดก็ยิ่งยากที่จะท้าทายผู้แข็งแกร่งที่อยู่เหนือกว่า หากปราศจากศิลาสวรรค์นำโชคแล้วเจียงเย่เฟิงคงมีพลังลบสูงสุดเพียง3ดาว เมื่อทะลวงถึงเบ่งบานบุปผา นี่จึงเป็นหลักฐานชัดเจนถึงความน่าอัศจรรย์ของศิลาสวรรค์นำโชคหลิงฮันคุ้นคิดอย่างถอดถอนใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะออกจากหอคอยดำพร้อมกับฮูนิว มุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่หญ้าน้ำแข็งแดงฉาดกำลังเติบโตอยู่ ทั้งสองยังคงเดินไปได้ไม่ไกลนักพันหลิงฮันก็รู้สึกถึงไอเย็นวาบแล่นขึ้นตามแผ่นหลัง เขาหยุดก้าวลงทันที เอ่ยเสียงเรียบไอ้แก่เวนตะไลแห่งนิกายพันศพเจ้าคิดจะตามข้าอีกนานแค่ไหนฮะ ผู้อาวุโสจิ้วหยุนออกมาจากพงไพหนาทึบ ดวงตาฉายแววสับสนเล็กน้อย เขาเห็นกับตาตนเองว่าหลิงฮันเดินเข้าไปในถ้ำกลางพลังปีศาจที่แสนอันตรายยิ่ง แต่หลิงฮันกลับเดินออกมาอย่างมีชีวิตชีวา สติสัมปชัญญะสมบูรณ์มิหนำซ้ำยังดูร่าเริงแข็งแรงไร้ร่องรอยบ้าคลั่งจากพลังปีศาจเลยแม้แต่น้อย เด็กน้อยนี่ที่แท้ครอบครองสมบัติมากมายสักเพียงใดกันแน่ ความละโมบในดวงตาของผู้อาวุโสจิ้วหยุนลุกโชน เขารู้ดีว่าหลิงฮันสามารถเข้าออกหอคอยดำได้ จึงเฝ้าหาช่องว่างที่จะลงมือสังหารในยามที่อีกฝ่ายเผลอหากปล่อยให้หลิงฮันหนีเข้าหอคอยดำอีกครั้ง เขาก็จะได้แต่กลับไปมือเปล่า เจ้าหนุ่ม เจ้าดึงดูดความสนใจจากสำนักของเราแล้ว แม้ข้าจะทำอะไรเจ้าไม่ได้ แต่ในครั้งหน้าย่อมมีผู้แข็งแกร่งกว่าเอาชีวิตเจ้า และแย่งชิงโชควาสนาเจ้าไปแน่นอน อีกทั้งยังจะนำร่างเจ้ามากันเป็นฐานศพอีกด้วยเขากัดฟันกอดกล่าวออกมา ไม่คาดคิดเลยว่าผู้เยาว์เพียงระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณจะรับมือได้ยุ่งยากถึงเพียงนี้ ลิงฮันอุทานเสียงอ้อ แล้วเอ่ยถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น พวกนั้นแข็งแกร่งถึงเพียงไหนกันเล่า เฮ้อเฮ้อเฮ้อเจ้าคิดจะยังเชิงข้าหรือช่างไร้เดียงสานัก เจ้าคิดว่าข้าเป็นเด็ก3 ขวบหรือไง ผู้อาวุโสจิ้วหยุนแค่นเสียงหัวเราะเย้ยหยันหลิงฮันหยิบโสมต้นหนึ่งออกมาพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าง่ายๆหน่อยบอกข้ามาสิแล้วข้าจะยกโสมต้นนี้ให้เจ้า สารเลวเอ้ยผู้อาวุโสจิ้วหยุนกดจนแทบคลั่งเด็กหนุ่มนี่เห็นเขาเป็นเพียงสุนัขที่ล่อด้วยอาหารได้อย่างนั้นหรือดวงตาของเขาแทบจะพ่นไฟออกมาได้เขากำหมัดแน่นประกาศเสียงก้าวเจ้าหนุ่มหากข้าไม่กันล่างเจ้าจนเหลือแต่ซากหนังมาเป็นทหารศพแล้วไซข้าสาบานจะไม่เป็นมนุษย์อีกต่อไปพูดราวกับว่าเจ้าตอนนี้ยังเป็นมนุษย์อยู่กันนั่นแหละหลิงฮันเอ่ยเย้ยตายเสียเถิดผู้อาวุโสจิ้วหยุนคำรามลั่นผู้ที่ตายมีเพียงเจ้าเท่านั้นเสียงดังกึกก้องพันดังสะท้อนออกมาพร้อมกับร่างกำยำที่เป็นอำนาจกดดันมหาศาลพุ่งเข้ามาจักรพรรดิมัดดวงตาชราของผู้อาวุโสจิ้วหยุนพันหดแคบลงแววระแวดระวังฉายชัดบนใบหน้าแม้อีกฝ่ายจะเพิ่งทะลวงถึงขอบเขตเบ่งบานบุปผาได้ไม่นานแต่กลับสามารถก่อรังสรรค์ลำแสงแห่งหมัดออกมาได้แล้วมีหนำซ้ำยังเคยต่อกรกับวานรอสูรโลหิตทองจนถึงขั้นเสมอกันได้อีกด้วยพลังการรบเช่นนี้ใครได้เห็นก็มิอาจไม่สะท้านในใจยิ่งไปกว่านั้นนิกายพันศพเองก็ไม่ได้แข็งแกร่งด้วยพลังการรบส่วนตัวแต่กลับพึ่งพาทหารศพที่ควบคุมไว้เสียมากกว่าหากเปรียบเทียบกันตรงๆแล้วพลังยุทธของพวกเขาหาได้โดดเด่นไม่อีกทั้งหลังจากศึกกับวานรอสูรโลหิตทองแม้จักรพรรดิฝนจะได้รับบาดเจ็บแต่เมื่อผ่านมาหลายวันบาดแผลของเขากลับหายสนิทแถมพลังยังยกระดับขึ้นไปอีกขั้นทะลวงสู่ชั้นที่2ของขอบเขตเบ่งบานบุปผาได้สำเร็จผู้คนที่ล่วงรู้ย่อมอดไม่ได้ที่จะต้องอุทานด้วยความตกตะลึงนี่คือความเร็วในการก้าวหน้าอันเหนือสามัญโดยแท้จักรพรรดิฝนคือผู้ปกครองผู้ยิ่งใหญ่แท้จริงเมื่อสายตาของเขาจับจ้องไปยังผู้อาวุโสจิ้วหยุนแววตานั้นก็เป็นเจตนาสังหารไร้สิ้นสุดอสูรจากนิกายพันศพจงตายเสียเขากำหมัดแน่นฟาดออกหนึ่งหมัดแสงหมัดพันเจิดจ้าสว่างไสวนี่คืออาวุธสังหารที่เหนือกว่าพลังปานหมัดโดยสิ้นเชิงกล่าวได้ว่าต่อให้หลิงฮันสามารถก่อปานกระบี่ได้ถึง30สายก็ไม่อาจต้านทานแม้เพียงลำแสงแห่งหมัดที่อ่อนแอที่สุดได้เลยนี่คือการกดข่มฝ่ายเดียวอันเกิดจากความต่างแห่งคุณภาพโดยแท้แน่นอนว่าหากหลิงฮันสามารถควบคุมปานกระบี่30สายให้กลายเป็นแสงกระบี่ได้แล้วเล่าเช่นนั้นย่อมเหนือชั้นกว่าแสงหมัดที่ควบรวบจากเพียง10สายปานหมัดโดยไม่ต้องสงสัยแม้ผู้อาวุโสจิ้วหยุนจะอยู่ในชั้นที่5เบ่งบานบุปผาแต่ก็หาได้ต้านทานจักรพรรดิฝนผู้ก่อเกิดแสงหมัดได้เลยเพียงไม่กี่กระบวนท่าเขาก็ถูกกดดันจนร้องโอดโอยออกมาจักรพรรดิมัดข้ามิปรารถนาจะเป็นศัตรูกับท่านแต่หากท่านยังกดขี่เช่นนี้ก็อย่าโทษว่าข้าไม่ไว้หน้าท่านแล้วผู้อาวุโสจิ้วหยุนตะโกนเสียงก้าวแล้วอย่างไรผู้ใดที่ข้าประสงค์จะสังหารไม่เคยมีผู้ใดรอดไปได้จักรพรรดิฝนเปล่งวาจาอหังการก่อนจะใช้วิชาหมัดบุตรแห่งสวรรค์แสงหมัดเคลื่อนไหวสาดส่องเจิดจ้าแฝงอานุภาพน่าสะพรึงกลัวเกินประมาณผู้อาวุโสจิ้วหยุนผิวปากแหลมคมขึ้นเสียงหนึ่งไม่นานนักก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นมาจากห่างไกลครู่ต่อมาโลงเหล็กโลงหนึ่งก็เลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ ฝาโลงดีดออกทหารศพตนหนึ่งกระโจนออกมาร่างทั้งร่างเป็นสีเงินสว่างวาวราวกับถูกหล่อขึ้นจากโลหะเงินแท้ศพเกาะเงินระดับ3หลิงฮันเอ่ยขึ้นทันทีศพนักรบตนนี้ได้บรรลุถึงขีดสูงสุดของศพเกาะเงินแล้วฮ่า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 ถูกต้องแล้วนี่คือศพเกาะเงินระดับ3หลังจากผ่านการหล่อหลอมและกลั่นแปรด้วยวิธีลับนานับประการของข้าความสามารถของมันก็มิต่างจากผู้ฝึกตนชั้นที่เก้าเบ่งบานบุปผาผู้อาวุโสจิ้วหยุนประกาศอย่างยิ่งพยองจักรพรรดิมัดเจ้ายังมีทางเลือกถอยหากยังสารเลวเอ้ยเขาสบถลั่นทันควัน หมัดของจักรพรรดิฝนได้พุ่งทะยานออกไปอย่างโอ้อาแล้วจักรพรรดิฝนก็คือจักรพรรดิฝนยังคงสง่างามครอบงำและแน่วแน่ดุจจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ผู้อาวุโสจิ้วหยุนรีบควบคุมทหารศพให้เข้ารับการโจมตีที่ถาโถมเข้ามาเสียงกระแทกอู้อี้ดังมาไม่ขาดสายหมัดของจักรพรรดิฝนฟาดใส่ร่างทหารศพไม่หยุดแต่กลับทิ้งไว้เพียงบาดแผลตื้นๆเล็กน้อยเท่านั้นนี่แหละคือศพเกาะเงินระดับ3การป้องกันของมันแข็งแกร่งเทียบได้กับวัตถุโลหะระดับ6ที่เลิศเลอที่สุดแม้แต่แสงหมัดก็แทบไม่อาจสร้างความเสียหายได้ทว่าจักรพรรดิฝนหาได้ใส่ใจไม่เขามีจิตใจอันยิ่งใหญ่สมจักรพรรดิหมัดของเขายังคงถาโถมลงมาไม่หยุดตั้งใจจะบดขยี้ศพนักรบตนนี้จนแหลกสลายเป็นผงธุลีผู้อาวุโสจิ้วหยุนกับยิ้มเย้ยหากพูดถึงพลังป้องกันแล้วศพนักรบตนนี้แข็งแกร่งกว่าวานอนอสูรโลหิตทองเสียอีกเพียงแต่ด้อยกว่าในด้านพลังโจมตีและทำลายล้างก็เท่านั้นแต่เขาไม่จำเป็นต้องฆ่าจักรพรรดิฝนขอเพียงสกัดกั้นเอาไว้ได้ก็เพียงพอแล้วเจ้าหนุ่มเจ้าคิดจะหนีอีกหรือไม่ผู้อาวุโสจิ้วหยุนเอ่ยพลางยกยิ้มเย้ยการที่หลิงฮันครอบครองสัตตาวิญญาณซึ่งสามารถเก็บกักสิ่งมีชีวิตได้นับเป็นความลับอันน่าตกตะลึงเกินเหลือเชื่อเขาไม่ปักใจเชื่อเลยว่าหลิงฮันจะกล้าใช้ออกมาต่อหน้าจักรพรรดิมาด้วยเหตุนี้เขาจึงเห็นโอกาสปรากฏขึ้นแล้วหลิงฮันเพียงยิ้มบางๆพลางกล่าวไม่ฮ่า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 เช่นนั้นเจ้าก็เตรียมตัวตายได้แล้วเจตนาสังหารในดวงตาของผู้อาวุโสจิ้วหยุนทวีความรุนแรงขึ้นไม่ข้ายังมีผู้ช่วยอยู่ต่างหากหลิงฮันเบนสายตาไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือพลางเอ่ยเรียกเสียงดังท่านพี่อาวได้โปรดช่วยเหลือข้าด้วยอะไรนะผู้อาวุโสจิ้วหยุนสะดุ้งวาบโดยไม่รู้ตัวเขาเหลียวมองตามทิศที่หลิงฮันมองไปแต่กลับไม่ตรวจพบความเคลื่อนไหวใดๆจึงหัวเราะเยาะเจ้าหนุ่มอย่ามาเสแสร้งสร้างเรื่องให้ยุ่งยากเลยเฮ้อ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 ถึงผู้ฝึกตนขอบเขตเบ่งบานบุปผาแต่สัมผัสกับต่ำต้อยยิ่งกว่าผู้ฝึกตนมหาสมุทรจิตวิญญาณเสียอีกหรือว่านิกายพันศพเต็มไปด้วยขยะเช่นนี้ทั้งหมดกันเล่าเสียงหัวเราะดังสะท้อนขึ้นพันมีบุรุษผู้หนึ่งก้าวเดินกลางอากาศออกมาเขาคืออ่าวเฟิงใบหน้าของผู้อาวุโสจิ้วหยุนพันขมวดแน่นเป็นรอยย่นทันทีเหตุใดถึงมีผู้ฝึกตนเบ่งบานบุปผาเพิ่มมาอีกคนหนึ่งแม้ชายผู้นี้เพิ่งทะลวงเข้าสู่ระดับดังกล่าวได้ไม่นานแต่ใครเล่าจะรู้ว่าเขาครอบครองพลังการรบกี่ดาวกันยิ่งไปกว่านั้นสำหรับผู้คนในนิกายพันศพแล้วพลังการรบส่วนตัวไม่เคยโดดเด่นอยู่แล้วหาไม่แล้วผู้ที่อยู่ในชั้นที่5เบ่งบานบุปผาควรจะมีความมั่นใจยิ่งในการสยบคู่ต่อสู้ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ชั้นแรกไม่ใช่หรือ ท่านหลิงเป็นยอดฝีมือท่านช่างเป็นอัจฉริยะหาที่เปรียบไม่ได้จริงๆ เอาเฟิงเอ่ยชมออกมาเขาเองก็เคยเห็นกับตาว่าหลิงฮันสามารถก้าวเข้าสู่หมอกพลังปีศาจได้โดยไม่เป็นอันตรายแม้แต่น้อยเรื่องนี้ทำให้เขาตกตะลึงยิ่งนักที่น่าประหลาดไปกว่านั้นคือแม้เขาจะยืนอยู่ห่างไกลเฝ้ามองการต่อสู้เมื่อคู่แต่หลิงฮันกลับยังตรวจพบการปรากฏตัวของเขาได้เช่นนี้สัมผัสวิญญาณที่เฉียบคมปานนี้ช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งต้องเข้าใจว่าหลิงฮันนั้นเคยเป็นนักยุทธระดับสวรรค์ในชาติที่แล้วต่อให้เหลือเพียงเศษเสี้ยวแห่งสัมผัสเทพของขอบเขตนั้นอยู่เบื้องหลังหากพูดถึงพลังจิตสัมผัสแล้วเล่าแม้แต่ผู้ฝึกตนระดับทารกจิตวิญญาณก็ยังไม่อาจเทียบเคียงได้ขอบคุณสำหรับคำชมท่านพี่อาวหลิงฮันยิ้มบางก่อนจะรีบเร่งกระตุ้นอีกฝ่ายท่านพี่อาวผู้นี้คือเศษแดนจากนิกายพันโซขอท่านช่วยกำจัดเสียเพื่อขจัดเนื้องอกร้ายนี้ออกไปจากใต้หล้าเพื่อความสงบสุขของปวงชนแน่นอนอาวเฟิงพยักหน้ารับดูท่าทางช่างเต็มไปด้วยคุณธรรมยิ่งนักแต่หากในใจลึกๆกลับเต็มไปด้วยความไม่พอใจเดิมทีเขาตั้งใจจะปล่อยให้จักรพรรดิฝนและผู้อาวุโสจิ้วหยุนต่อสู้กันจนบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่แล้วจึงค่อยก้าวออกมาจัดการสถานการณ์อย่างสงบเสงี่ยมแต่ไม่คาดคิดเลยว่าหลิงฮันจะเรียกเขาออกมาต่อหน้าทุกคนเสียก่อนอีกทั้งเขาเองก็เพิ่งทะลวงถึงขอบเขตเบ่งบานบุปผาได้ไม่นานต่างจากจักรพรรดิฝนผู้ก่อเกิดแสงหมัดและเป็นผู้ปกครองโดยแท้พลังลบของเขานั้นสูงกว่าคนทั่วไปเพียง 2-3 ดาวเท่านั้นหากต้องเผชิญหน้ากับผู้อาวุโสจิ้วหยุนแล้วเล่าผลลัพธ์คงยากจะเกินคาดเดาว่าใครจะแพ้หรือชนะอย่างไรก็ตามนิกายพันศพกับกล้าตั้งสาขาอยู่ใต้อาณาจักรของนิกายจันทาหนาวเช่นนี้ย่อมเป็นการกระทำที่มีแผนร้ายในใจอย่างไม่ต้องสงสัยและในเมื่ออ่าวเฟิงคือผู้อาวุโสของนิกายจันทาหนาวหลังจากทะลวงถึงเบ่งบานบุปผาแล้วเขาก็ถูกเลื่อนจากตำแหน่งผู้ติดตามขึ้นมาเป็นผู้อาวุโสโดยธรรมชาติบัดนี้เมื่อได้เห็นสมาชิกของนิกายพันศพต่อหน้าเขาจะทำได้เพียงยืนมองอยู่เฉยๆได้อย่างไรกันมือขวาของเขาสั่นไหวขึ้นทันใดกระบี่ธรรมดาเล่มหนึ่งปรากฏออกมาทั่วทั้งตัวกระบี่สลักด้วยลวดลายเลือนลางน่าพิศวงดวงตาของหลิงฮันพันเปล่งประกายนี่คือศาสตราวิญญาณระดับ6เขาสันนิษฐานได้ทันทีว่านี่คือสมบัติประจำตระกูลของตระกูลอาวที่สำคัญที่สุดคือวัตถุหลอมสร้างศาสตราระดับ6นั้นหาได้ยากเย็นยิ่งจนแทบไม่อาจสร้างใหม่ได้ตามอำเภอใจศาสตราล้ำค่านี้จึงถูกถ่ายทอดสืบต่อกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่าสีหน้าของผู้อาวุโสจิ้วหยุนเปลี่ยนเป็นจริงจังทันทีเขากางแขนออกเคลื่อนไหวช้าๆพันพลังปานศพสีเทาก็ค่อยๆแผ่กระจายออกมาแล้วพันรอบร่างของเขาอย่างช้าๆพลังปานศพและพลังปานปีศาจแม้จะต่างวิชาแต่กลับให้ผลลัพธ์เดียวกันปานปีศาจทำให้ผู้คนเสียสติคลุ้มคลั่งส่วนปานศพนั้นเต็มไปด้วยพิษร้ายแม้ผู้ฝึกตนเบ่งบานบุปผาหากสูดดมหรือถูกมันกัดกินนานเกินไปร่างกายทั้งร่างก็จะเน่าเปื่อยหรืออาจถูกกลืนกลายเป็นทหารศพในที่สุดอ่าวเฟิงสะบัดกระบี่ก้าวลุกไปข้างหน้ามิกล้าเก็บงำพลังไว้แม้แต่น้อยแปดปานกระบี่พันโลดแล่นสะท้อนอานุภาพอันทรงบารมีของผู้ปกครองออกมาอย่างเต็มที่หลิงฮันพยักหน้าหากพูดตามตรงแล้วอ่าวเฟิงก็คืออัจฉริยะโดยแท้ส่วนหลิงตงฉิงก็มิใช่ว่าจะโง่เขลาแต่พรสวรรค์กลับมิอาจเทียบเท่าหากทั้งสองต่อสู้กันในระดับพลังเดียวกันแล้วเล่าหลิงตงฉิงย่อมพ่ายแพ้อย่างไม่ต้องสงสัยดังนั้นจึงจำเป็นต้องสร้างความได้เปรียบอันชัดเจนเพื่อให้หลิงตงฉิงมีโอกาสก้าวหน้าขึ้นเหนืออ่าวเฟิง สำหรับคนทั่วไปแล้วสิ่งนี้แทบเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับหลิงฮันกลับเป็นเรื่องง่ายได้ยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ ด้วยสมุนไพรวิญญาณที่ในหอคอยดำเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เขามีความมั่นใจเต็มเปี่ยม ว่าจะสามารถช่วยให้หลิงตงชิงทะยานขึ้นจุดสูงสุดของแท่นวิญญาณภายใน 3 ปี และทะลวงสู่ขอบเขตทารกจิตวิญญาณได้ภายใน 20 ปีทว่าเหนือกว่านั้นไปการก้าวหน้าก็จะช้าลงราวกับเต่าคลานเลยทีเดียว ท้ายที่สุดแล้วหลังจากทะลวงถึงทารกจิตวิญญาณ การแปรเปลี่ยนเป็นระดับแปรเทพแล้วเล่า เม็ดยาล้ำค่าก็จะช่วยได้เพียงการสะสมพลังต้นกำเนิดเท่านั้น หากปราศจากความหยั่งรู้ต่อระดับพลังอย่างเพียงพอ ต่อให้กลืนกินเม็ดยาไปมากเพียงใดก็ไร้ประโยชน์สิ้น มีเพียงสมบัติล้ำค่าตามธรรมชาติเท่านั้น ที่จะสามารถช่วยให้ผู้ฝึกตนหยั่งรู้มหาเต๋าได้โดยแท้ สิ่งเหล่านี้ล้วนคือพรจากสวรรค์และธรรมชาติทั้งสิ้น เรื่องการล้างแค้นนั้นยังสามารถเลื่อนไปได้ แต่การช่วยมารดาออกจากคุกลับเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หากจะต้องรอจนกว่าหลิงตงชิงมีพลังมากพอ เกรงว่ามารดาของเขาคงต้องทนทุกข์ทรมานเกินทานทน หลิงฮันคุ้นคิดอยู่ในใจ การต่อสู้ตรงหน้าแม้จะตื่นเต้นเพียงใด แต่สำหรับผู้ที่เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดแห่งสวรรค์ในชาติที่แล้วอย่างเขาแล้วศึกเช่นนี้หาได้ทำให้จิตใจของเขาตื่นเต้นหวั่นไหวหรือก่อให้เกิดแรงบันดาลใจอันใดขึ้นมาไม่เอาเฟิงมีสัตตาวิญญาณช่วยเสริมกำลังทำให้เขาค่อยๆถือไพ่เหนือกว่าอย่างชัดเจน ขณะที่จักรพรรดิฝนกลับเริ่มตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบ การป้องกันของศพเกาะเงินระดับ3นั้นแทบจะไร้เทียมทาน เช่นนี้แล้วเขาจะฝ่าฟันต่อไปได้อย่างไร หากจักรพรรดิฝนอยู่ในช่วงปลายของเบ่งบานบุปผาแล้วเล่า เขาอาจยังมีโอกาสชนะอยู่บ้างทว่าตอนนี้เขายังห่างไกลเกินไปนัก สถานการณ์ยามนี้ช่างละเอียดอ่อน หากทหารศพสามารถสังหารหรือบีบให้จักรพรรดิฝนล่าถอยได้ แล้วหันไปร่วมมือกับผู้อาวุโสจิ้วหยุน เช่นนั้นพวกเขาย่อมสามารถปราบเอาเฟิงได้โดยง่าย แต่หากทางกลับกันเอาเฟิงสามารถสังหารผู้อาวุโสจิ้วหยุนได้ก่อน ผลลัพธ์ของศึกนี้ก็จะถูกตัดสินในทันทีเช่นกัน แล้วผู้ใดกันแน่ที่จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก่อน จักรพรรดิฝนหรือผู้อาวุโสจิ้วหยุนกันไร้ข้อกังขาเลย ผู้ที่ต้องล่าถอยก่อนย่อมคือผู้อาวุโสจิ้วหยุนช่างน่าขันนักสำหรับผู้ยิ่งใหญ่เช่นจักรพรรดิฝนแล้วศัตรูแข็งแกร่งเพียงใดไฟแห่งการต่อสู้ของเขาก็ยิ่งลุกโชนเพียงนั้น เขาคือแบบฉบับของผู้ใช้ศึกดุเดือดในการหล่อหลอมจิตต่อสู้ของตน และอาศัยสงครามโลหิตเพื่อฝ่าทะลวงขีดจำกัด แล้วเขาจะยอมปล่อยโอกาสทองในการต่อกรกับคู่ต่อสู้อันร้ายกาจเช่นศพเกาะเงินระดับ3ไปได้อย่างไรเล่า ผู้อาวุโสจิ้วหยุนเปิดฉากหลบหนีในทันทีจักรพรรดิฝนกับอ่าวเฟิงก็เร่งติดตามไปติดๆทว่าเพียงคู่เดียวทั้งสองก็ต้องหวนกลับมาโดยไม่อาจตามร่องรอยได้ท้ายที่สุดแล้วผู้อาวุโสจิ้วหยุนย่อมได้เปรียบกว่าในด้านพลังบ่มเพาะอยู่หลายขั้น การหลบหนีนั้นขึ้นอยู่กับความเร็วเพียงอย่างเดียวมิใช่ความสามารถในการต่อกรกับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า และในจุดนี้เขาย่อมมีภาษีเหนือกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยเอาเฟิงหันมากล่าวทักทายกับหลิงฮันเล็กน้อย พร้อมทั้งเชื้อเชิญให้ไปเยือนนิกายจันทราหนาวในฐานะแขกผู้มีเกียรติ อีกทั้งยังสนทนากับจักรพรรดิฝนอยู่คู่หนึ่งก่อนจะกล่าวล่ำลาแล้วจากไป ส่วนเขาจะกลับนิกายจันทราหนาวจริงหรือยังคงเดินทางออกล่าตามหาหานลินต่อไปนั้นก็ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ปรมาจารย์หลิงเราไม่ได้พบกันอยู่หลายเดือนแล้วและครั้งนี้เจ้าก็ทำให้ข้าได้เห็นเจ้าในแสงสว่างบทใหม่อีกครั้งจักรพรรดิฝนยิ้มเอ่ยเสียงของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมและตื่นตะลึงเขามั่นใจมาตลอดว่าหลิงฮันจะก้าวขึ้นเป็นนักปรุงโอสถระดับปฐพีได้แน่แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเลยก็คือมันจะเกิดขึ้นได้รวดเร็วถึงเพียงนี้บุรุษหนุ่มผู้ซึ่งยังไม่ถึง18ปีเต็มแท้จริงแล้วกลับก้าวขึ้นเป็นนักปรุงโอสถระดับปฐพีได้แล้วเรื่องเช่นนี้ใครเล่าจะกล้าเชื่อได้ข้าขอแสดงความยินดีด้วยที่ท่านได้ทะลวงถึงระดับเบ่งบานบุปผาและสลัดเปลือกความเป็นปุถุชนทิ้งได้สำเร็จจักรพรรดิฝนหลิงฮันยิ้มพลางกล่าวตอบ